กราบสวัสดีกับผมอีกแล้วนะครับผมซัสเซียดีครับนี่ผมจะสอนวิธีการเอาตัวละครใหม่ 3 ตัวในเกมนี้ครับก็สำหรับใครที่เบื่อคลิปนี้ครับเดี๋ยวต่อไปผมจะทำคลิปที่ดีกว่านี้ครับผมก็จะรีวิวเกมเกมหนึ่งแล้วกันนะผมจะทำคลิปรีวิวเกมบางเกมด้วยแล้วกันนะแบบพวกเกมที่ไม่ค่อยดังแต่โคตรดีนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันนะแต่ว่า นั่นแหละผมจะทำคลิปรีวิวเกมลงวันนี้แหละทีนี้ก็ไปที่ City Map นะครับสำหรับสกินแรก แล้วก็เข้าโรงแรมนี้นะครับมันจะเรียกว่าอะไรดีไม่รู้เหมือนกันนะ ทีนี้ให้เข้าไปในห้องนี้มันจะมีตัว B นะครับให้เหยียบแล้วจะได้พิกกี้แบบเวอร์ชันเทคมานะ นี่ text Piggy นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบ text มันคือตัวอักษรนะมันจะเป็นแบบพิกกี้แบบเวอร์ชันตัวอักษรนะอ่ะไปตัวต่อไปกัน สำหรับตัวที่2นะครับให้วิ่ง ไปที่ map class เอ้ย school map นะ แล้วมันก็จะมีห้องเรียนหนึ่งที่ มีถั่วอยู่ในห้องนะครับ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันจะเรียกว่าอะไรดีนะ เหยียบไป แล้วได้เหรียญตาบิสเตอร์บีมาครับ นี่มิสเตอร์บี มิสเตอร์บีคือแบบว่าจากมันฝรั่งกลายเป็นถั่วไปแล้วนะครับ โอเคมาตัวต่อไปกันเลยนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับ ให้ วิ่งไปที่ OC Maker นะครับ แล้วก็ให้วิ่งเข้าไปที่ Head นะครับ แล้วมันก็จะมีภาพของพิกกี้อยู่นะครับ พิกกี้สีดำอะไรไม่รู้ไม่ใช่ภาพพิกกี้เป็นภาพใครบางคน ยืนเหยียบไปแล้วจะได้ The Nugget มาครับ เดี๋ยวนะ The Nugget นี่ The Nugget นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหน้าตามันคล้ายยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยเอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ